พูดถึงราคาสินค้าแล้วคุณผู้ชมครับ ราคาสินค้าขยับขึ้นจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าหลายอย่างที่เรารายงานมาต่อเนื่องขยับขึ้นมา แต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยผู้ประกอบการเขาก็ขอขยับขึ้นราคา แต่ว่าไม่ได้รับการอนุญาตให้ขึ้น ล่าสุดวันนี้ครับ ผู้ประกอบการบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเขารวมตัวกัน 5 ยี่ห้อ
โอ้
เตรียมที่จะแถลงชี้แจงเลย
ค่ะ
ว่าทำไมเขาถึงขอขึ้นราคา
เออ
ต้นทุนจริงๆมันเป็นยังไง ผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป 5 ยี่ห้อครับ
ค่ะ
มีไวไวยำยำนิชชิน มาม่า และก็ซื่อสัตย์ครับ
ดังๆนั่นเลยนะ
วันนี้นัดรวมตัวกันช่วงบ่ายวันนี้ฮะ
บ่ายนี้เหรอ
บ่ายนี้ครับบ่ายนี้เพื่อชี้แจงต้นทุนต่างๆและเพื่อเป็นการบอกกล่าวไปยังกระทรวงพาณิชย์ด้วยครับว่าผู้ประกอบการว่าผู้ผลิตเนี่ยเผชิญกับภาวะขาดทุนมากมายขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งสาเหตุที่ทำไมถึงต้องขอปรับขึ้นราคาอีก 1-2 บาทต่อซอง ซึ่งเขาบอกว่าถึงเวลาเหมาะสมที่จะต้องพิจารณาอนุมัติได้แล้ว เพราะว่าถ้าเราติดตามข่าวมาเนี่ย ยังไม่ได้รับอนุมัติยังไม่อนุญาตให้ขึ้นถูก
ใช่ อืม
ใช่
เบรกบ้างอะไรบ้าง
ตรึงตรึงโดนตรึง
ที่เราติดตามข่าวกันมาตลอดนะครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยผู้ผลิตแต่ละรายต่างยื่นขอปรับราคาเขาบอกมานานหลายเดือนแล้วเนื่องจากว่าต้นทุนวัตถุดิบที่มันปรับตัวสูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยโดยเฉพาะแป้งสาลีเดิม250 บาทต่อถุงนะฮะตอนนี้เพิ่มเป็น500 บาทต่อถุงฮะ น้ำมันปาล์มเดิม18 บาทต่อกิโลกรัมตอนนี้เพิ่มขึ้นมาสูงกว่า50 บาทต่อกิโลกรัม เขาบอกเนี่ยเอาง่ายๆต้นทุนแค่2ตัวเนี่ย มันก็ขยับขึ้นขนาดนี้แล้วอ่ะ เขาขอขยับขึ้นหน่อยได้ไหมล่ะ
เออ
ราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปวันนี้เขาเลยอยากชี้แจง ขณะที่ร้อยตรีจักรายอดมณีครับรองอธิบดีกรมการค้าภายในท่านบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาซึ่งผู้ประกอบการ2รายได้ขอปรับราคาจากซองละ6บาทเป็นซองละ8บาท
ค่ะ
แต่ก็ยังตอบไม่ได้ว่าจะได้ข้อสรุปเมื่อไหร่
อืม
เอาด้านหนึ่งเราเป็นผู้บริโภคอะ
ค่ะ
อืม
เราก็ไม่อยากให้ขึ้นหรอก
อืม
ค่ะ
จะขึ้นเท่าไหร่มากน้อยแค่ไหนเราก็ไม่อยากให้ขึ้นแต่ทีนี้ต้องฟังก็ต้องช่วยเหลือกัน
ค่ะ
ค่ะ
อย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยเราเห็นเขาขอมานานแล้ว
ค่ะใช่
แต่ก็ไม่ได้รับการอนุญาตเลยเดี๋ยววันนี้ฟังกันหน่อยว่าบรรดาผู้ประกอบการเขาออกมาชี้แจงถึงปัญหาของเขาอย่างไรบ้างนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพาณิชย์อ่ะ ฟังแล้วก็ยังไงชี้แจงแถลงไขกันเราด้วยก็รอติดตามอยู่เหมือนกันเนาะ